ละสวัสดีค่ะพี่ยอด
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ พี่ยอดน้องแฝดมาแล้วเหรอคะพี่
ครับน้องเป็ดเขาให้มาแล้วครับ
อ๋อ อ่ะ เอา
เอ๊ะทำไม ไม่ค่อยได้ยิน
อ๋อเหรอเดี๋ยวนะ ได้ยินยังพี่
ครับได้ยินแล้วเมื่อกี้คุกคักคุกคักมันไม่ค่อยชัด
โอ้ค่ะ สัญญาณ
ครับ
ค่ะพี่ยอด น้องไอคนรอตามน้องแฝดค่ะพี่ยอด
ครับ
FC
ครับ ทำน้องเป็ดก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ เอาของน้องแฝดก่อนเนาะ
ครับ ครับ
น้องแฝดมาแล้วค่ะเดี๋ยว น้องแฝด3ค่ะ แต่ว่าต้องรออีกโค้งสุดท้ายเนาะพี่ยอด
ครับอันนี้ไอ้โค้งแรกไอ้คลิปแรกครับต้องมี รอบสองโค้งสุดท้ายครับ
ค่ะ น้องแฝด3ค่ะ แล้วก็เป็น1 พยค่ะ66ค่ะหลังจากให้เข้าติดกันมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะพี่ยอดเนาะ
ครับงวดนี้เป็นงวดที่สี่แล้วมั้งครับ
หมายถึงที่ลงช่องเนาะ ลงช่อง
ครับ
ของโจพารวยอะค่ะ พี่ยอดก็ให้ตัวเลขมาตลอด
ครับ
ก็ วันนี้ของน้องแฝดคือเลขวิ่งของน้องแฝดนี่ไม่เคยหลุดเลยเนาะค่ะพี่ยอดเนาะ
ครับ
วิ่งอย่างงวดที่ฟันศูนย์อ่ะ 5,000,000%นะ <laughs> โอ้ยศูนย์ก็มาจริงๆเลยเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
และ
อย่างงวดที่ผ่านมาก็ว่าให้วิ่งสี่
ค่ะ
รูดสี่ตัวเดียวเขามาทั้งบนทั้งล่างเลย
จ้ะ โอ้ยเนี่ยแหละ ถ้ามาบนมาล่างนี่ แหละคนวิ่งก็จะได้ตังค์เนาะ
ครับ
ก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง ก็ได้กำไรอยู่ ถ้า
ครับ
แต่ว่างวดนี้ให้มากี่หางครับพี่ยอด
ให้สี่หางขนาดนี้ครับทั้งสองตัวสี่สามตัวครับ
พอค่ะ อ๋อค่ะมีตัวไหนบ้างคะพี่ยอด
ครับเอาวิ่งรูดเลยครับวิ่งรูดศูนย์ตัวเดียวเลยครับมาล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
วิ่ง เอาวิ่งก่อนเนาะค่ะ
ครับ
วิ่ง รูดศูนย์ค่ะ
ครับ
วิ่งรูดศูนย์ 1,000,000%
จับคู่สามตัวครับครับ
ค่ะ3ตัวค่ะพี่ยอด
0 0 3ตัวครับ
ฮะ0 3ตัว
0 0ครับ
0 0 0เหรอคะ
ครับ0 3ตัวเลย2 0แล้วก็680ครับ
ค่ะ ค่ะ 6 8 0ค่ะ
ครับทีนี้สองตัวก็80 00ครับ
2ตัว ก็ 80 00 ค่ะ
ครับเน้นอยู่ที่80ครับแล้วก็680ครับ
อ๋อเน้น680
ครับ
เน้น680ค่ะ
ครับแล้วก็ 80 00ตัวกันครับ
80 ค่ะ
ครับเดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายอีกครับ
80
ไอ้ ใกล้ๆจะหวยออกนี่แหละครับ
ค่ะ แต่ว่างวดนี้น้องแฝดก็ได้มาเร็วเหมือนกันเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
1 พฤศจิกายน
ครับได้เลยงวดนี้
ค่ะ วิ่งลูด0อันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ ไม่มีที่เขียนแล้วล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
เขียนตรงไหนเนาะล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนาะ <laughs> ไม่เผื่อกระดาษเลยมึงนี่ <laughs> เขียนแบบว่าไม่ได้เผื่อกระดาษเลยล้านเปอร์เซ็นต์เอาตัวเล็กๆล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะศูนย์ น้องแฝด เข้าติดกันมาตั้งแต่ทำคลิปนี่งวดนี้งวดที่เท่าไหร่พี่ยอดที่4เนาะ
งวดที่4แล้วครับ
จ้ะ ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะศูนย์ค่ะ เน้นศูนย์ค่ะ ตัว3ตัวก็0 0 0 6 8 0 8 0 8 0ก็อย่าลืมซื้อ08ไว้ด้วยเนาะ แต่ส่วนมากมันจะมาตรงๆเนาะค่ะพี่ยอดเนาะ
ครับ
ถ้ามาเลขหน้าถ้า68อย่างเงี้ย
ครับ
ก็เหมือน46งวดที่ผ่านมานะ
ครับก็ไม่ได้ตัดเอา68ไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะแยกกัน
ตัดเอา68เนาะเหมือนงวดที่แล้วอ่ะมันจะมาตัวหน้านะพี่ยอด
ครับ ครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะ เอา68ไปด้วย
ครับ
เพราะว่างวดที่แล้ว
เป็นตัวกันก็ได้
จ้ะ
ครับ
68อีกตัวหนึ่งค่ะ เพราะงวดที่ผ่านมาเขาก็ให้46 468
ครับ นั่นแหละ
แล้วก็มาอยู่ด้านหน้า แล้วก็ 46ตัวกันก็ให้ตัวกันมาด้วยต่างหากนะคะ
ครับ ครับแต่ดันไปออกตัวกันอีก
จ้ะมาออกตัวกันเนาะ ออกบนล่างอะนะคะ
ครับ ครับ
42ถ้าเราตัดทำ44เราก็ได้อยู่นะ
ครับ
ค่ะ ของน้องแฝด3มาแล้วนะคะ อันนี้ คือพี่ยอดก็ให้มาแต่เมื่อวานนี้แหละแต่พอดีโจไปวัดอยู่
อ๋อครับ
เพิ่งกลับมา
ไม่ใช่อะไรผมสะกิดไปให้รู้นะไม่ใช่อะไรหรอกสะกิดว่าได้ตรงไปให้แล้วอย่างนี้
กับดึก จ้ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ยอดน้องแฝด3 1 พฤศจิกายน66เนาะ วิ่งรูด0ล้านเปอร์เซ็นต์นะพี่ยอดเนาะ
ครับ
3ตัว0 0 0 เหมือนเมื่อกี้นี่เนาะ3ตัว 444บ่แม่นอัน2ตัวก็สิ00บ่วันนี้เนาะ
ครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันครับ ทุกวันนี้มันเป็นไปได้ทุกอย่างเลย
ค่ะ3ตัว680 2ตัว80นะคะอย่าลืมซื้อ80ก็อย่าลืมกลับ08นำเนเด้อแล้วก็68เนาะค่ะ เพราะว่า
ครับ
68อย่างงวดที่แล้วอ่ะเพิ่นให้468มันก็มา46ข้างขึ้นบนเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็2ตัว00ค่ะ ก็เดี๋ยวรอตามโค้งสุดท้ายอีกรอบนึงเนาะค่ะ เพราะว่า
ครับ
ตอนนี้ก็ เอาตัววิ่งไป รูดไปเบิ่งก่อนค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขของอาจารย์ยอดพี่ยอดเพิ่นก็ ลงคลิปไปแล้วค่ะของพี่ยอด
ครับ
ก็ งวด
ลงแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะลงไปแล้วค่ะแต่เมื่อวานนี้เดี๋ยวพี่ยอดลงเมื่อวานนี้
ครับ ครับ
ค่ะให้มีโชคมีลาภมีเฮงมันๆนำกันเด้อเนาะพี่ยอดเนาะ ทุกคนก็อยากมีโชคมีลาภเด้เพราะว่าเฮาก็
ครับ
เป็นคนทำมาหากิน เซาไร่เซานาเนาะคนบ้านๆคือว่าเฮาก็อยากมีโชคมีลาภเนาะ ค่าใช้จ่ายค่ากับข้าวกับปลาอาหารการกินแต่ละมื้อแต่ละเว็น
ครับ
ก็ อยากให้ FC โจพารวยมีโชคมีลาภเด้องวดนี้เอาเด้อ เอาเด้อบัดนี้ บ่แม่นว่าบ่เอาเนาะลางคนมาเหมือนว่าเอาบ่เบิดจังซี่แหมพี่ยอด
ครับ
หมายความว่า บ่ได้ซื้อหมดซื้อแต่42จังซี้49จังซี้46บ่เอาจังซี้แหม
ครับ
เนี่ยบางคนเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เพิ่นก็ว่าเออบัดนี้ก็สิบอกให้เพิ่นว่าเอาเด้อซื้อเด้อนะ เอาแน่นะ
ครับ
ก็ได้ค่ากับข้าวกับปลา เนาะ
<laughs> บางคนก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ วันนี้ก็ได้พูดคุยกับพี่ยอดค่ะเสียงจริงตัวจริงเสียงจริงค่ะพี่ยอด ก็ พี่ยอดอยู่บุรีรัมย์เด้อค่ะ
ครับ
อาจารย์ยอดบุรีรัมย์อำเภอประโคนชัยเนาะค่ะพี่ยอด
ครับ
เดี๋ยวไปสิไปแวะหาพี่ยอดอยู่ค่ะผ่านไปทางโน้นก็สิแวะหาพี่ยอด หาของฝากของต้อนกันนะพี่ยอดเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าแรกกันรอความฝันพี่ยอดอีกรอบด้วยค่ะ
ครับ เราคงสุดท้ายแล้วครับ ถ้าฝันได้ยังไงเดี๋ยวผม จะบอกทันทีเลยครับ
ค่ะเพราะว่าพี่ยอดฝันแม่นด้วย FC มันก็ว่ารอความฝันพี่ยอดด้วยแล้วก็รอเด็กแฝดรอน้องแฝดค่ะ น้องแฝด 3เฮงๆปังๆแต่บ่แน่นี่ลอตเตอรี่มันเคยมีนี่ออก3ตัวล่างนี่3ตัวบนนี่3ตัวท้ายเห็นไหม3ตัวท้าย3 ตัวบนเนี่ย000มันก็เคยมีอยู่ด้วยค่ะ
ครับ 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 ปีนั้นออกตองศูนย์เหมือนกันเลย
ค่ะ
รางวัลที่ 1ครับ
ก็ไปหาหยิบหาจับฉลาก กินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนเนาะค่ะเมื่อนี้ค่ะ
ครับ
วันที่18เช้าค่ะ ลอตเตอรี่เพิ่นยังบ่ทันได้วางแผงอยู่เมื่อวางมื้อนี้บ่เพราะว่ามื้อวานนี่17ยังไม่มีลอตเตอรี่ขายสักใบเลย
ครับ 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 นั่นแหละแถวบ้านผมก็นู่นแหละประมาณวันที่ 20นู่นแหละ
ค่ะ พี่ยอดสรุปแล้วงวดที่แล้วแม่น้องแฝดเพิ่นได้เท่าไหร่พี่ยอด
ได้ น้องแฝดคนนั้นที่บอกนี่นะเขาจับลอตเตอรี่ให้แม่เขา44 3ตัว12ใบครับ
โอ้ ได้สิ
แล้วเขาเอาไอ้ตามเว็บด้วยอะไรด้วยเลยแล้วเขาก็ได้120,000ครับ
โอ้ โอ้โหสรุป
งวดที่แล้วเขาก็ได้แสนกว่างวดนี้ก็120,000อีกงวดก่อนก็ได้ เป็นแสนงวดก่อนที่ผ่านมาก็ได้80,000มั้ง
เออเขา
90,000เราไม่รู้
ก็ได้ตลอดเนาะได้เรื่อยๆได้ทุกรอบเลย
ครับ ตลอดทั้งปีเลยครับ ปีที่แล้วเขาก็ได้ตลอดปีเหมือนกัน
ค่ะ ก็ น้องแฝดสามค่ะให้คุณ บิดามารดาให้พ่อกับแม่เนาะ
ครับ ที่บอกซีซีแล้วเขาบอกว่า บอกแล้วเขาก็ออกไปทางหน้าต่างไปเลยเขาว่า
โอ้
ไอ้เด็กคนนั้นแหละมันมองเห็นแต่พ่อแม่เขามองไม่เห็น
จ้ะ
แล้วไอ้ตอนนี้เขากลับมาบอกอีกละมั้งมันถึงได้บอกมานะ
อืมค่ะ ถ้างั้นก็ เนาะพี่ยอด
ครับ
ถ้าเกิดว่าน้องฝันดีหรือว่ายังไงเนาะเดี๋ยวเราจะรีบมาลงคลิป
ครับ
ให้ FC ถ้าน้องแฝดเพิ่นนั่นบอกอีกเนาะค่ะเนาะ
ครับโค้งสุดท้ายครับจะได้บอกอีก
หรืออาจจะใกล้ๆก็ได้เนาะตอนเขาน้องเขาได้อะเนาะ
ครับ ครับแต่เขาได้มาผมจะรีบบอกทันทีเลยครับ
ค่ะ พี่ยอดอวยพรให้ FC โจพารวยนะคะพี่ยอด
ครับก็ ผมอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับขออวยพรให้ FC ช่อง โจพารวยนะครับขอให้โชคดีในวันที่1พฤศจิกายนปี66นี้กันทั่วหน้านะครับแล้วก็ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้ถูกรวยกันยกช่องนะครับแล้วก็ขอให้ทางช่อง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ คิดสิ่งใดให้ได้ ตามความปรารถนานะครับแล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆไปตลอดไปนะครับ
สาธุค่ะกลับขอบคุณพี่ยอดได้หลายค่ะ เอาบัดนี้ก็ ให้มีโชคมีลาภมีหมานสุบุสุคนเด้อวันที่16พฤศจิกายน2566นี่คิดดีทำดีพูดดีก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆมาหาตัวเองเด้อค่ะเด้อถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้โจพารวยน้ำแดงค่ะ เป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ